มงคลที่ 36 จิตไม่โศก ความโศก หมายถึง สภาพจิตใจที่แห้งผาก ทุกข์ตรมขมไหม้ หม่นหมองครองเศร้า เสียใจ เพราะประสบกับความพลัดพราก สูญเสีย หรือประสบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันมาก่อน ภาวะอยู่ร้อนนอนทุกข์ หาความสุขในเรือนใจไม่พบ สอดคล้องกับที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ความโศกเป็นอย่างไร ความโศกคือสภาพจิตที่เศร้า แห้ง ความผาก ณ ภายใน ความโศกเศร้าภายในของบุคคล ผู้ถูกความเสื่อมอย่างใดอย่างหนึ่งกระทบแล้ว อาการดังกล่าวมานี้เองเรียกว่าความโศก จิตที่ไม่โศกก็คือจิตของผู้รู้ที่รู้เท่าทัน หรือรู้แจ้งจึงคติธรรมธรรมดาของโลกและชีวิต เช่น รู้เท่าทันว่าเรามีความแก่ เจ็บ ตาย พลัดพราก และกรรมเป็นธรรมดา ไม่มีใครล่วงพ้นคติธรรมดาของชีวิตทั้ง5ประการนี้ไปได้ เมื่อรู้เท่าทันสัจธรรมอย่างนี้แล้ว เมื่อประสบกับความแก่ เจ็บ ตาย พลัดพราก และเสวยผลกรรม จึงสามารถครองกาย ครองใจอยู่ในอาการอันเป็นปกติสุข ไม่วิตกทุกข์ร้อนจนเกินไป ไม่หวั่นไหวจนเกินควร มีจิตใจมั่นคง แน่นหนักเป็นหลักฐาน ดั่งภูผาศิลาใส คงความสดชื่น รื่นเย็นแห่งจิตไว้ได้ ไม่หวั่นไหวกระเพื่อมขึ้นลง ดังหนึ่งพระอริยบุคคลทั้งหลายที่ไม่หม่นไหม้ เพราะพลัดพรากจากปิยชนคนรัก ไม่หลงยินดีปรีดา เพราะเสียงสรรเสริญเยินยอเกียรติคุณ ไม่หม่นหมองครองเศร้า เพราะเผชิญชะตากรรมอันไม่คาดฝันมาก่อน